สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีเพิ่นมีการจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพิ่นบอกว่าปี 2567 มีกำไรกว่า 769 ล้านบาท ซึ่งก็มีการปันผลในอัตราร้อยละ 6 และก็เฉลี่ยคืนให้แก่สมาชิกในอัตราร้อยละ 10 ค่ะ โดยที่ห้องประชุมปทุมมณีเทวา สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีจำกัด ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลไลน้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายองอาจ สารพัฒน์ ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานี เพิ่นก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ปี 2567 ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดอุบลราชธานีจำกัด โดยมีผู้แทนสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี คณะกรรมการดำเนินการ ผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ และก็ผู้แทนสมาชิก เข้าร่วมประชุมกว่า 400 คน รวมทั้งมีผู้สังเกตการณ์จำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งทางนายองอาจ สารพัฒน์ ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีจำกัด เพิ่นมีการรายงานผลการดำเนินงานในรอบปี ณ วันสิ้นปีทางบัญชี ก็คือ 31 ธันวาคม 2567 ณ ข้อมูล ณ วันที่ 31 นะคะ นั่นก็คือมีสมาชิกอยู่ที่ 18,000 กับอีก 11 คน มีทุนเรือนหุ้นนะคะ อยู่ที่ 9,780 ล้าน 211,530 ล้านบาท และก็มีทุนสำรองอยู่ที่ 1,812 ล้าน 941,619 บาทกับอีก 90 สตางค์นะคะ ซึ่งก็มีทุนสะสมตามข้อบังคับอยู่ที่ 21,678,834 บาท 53 สตางค์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจากการดำเนินงานนะคะ ส่งผลให้ทางสหกรณ์นั้นมีกำไรสุทธิประจำปี 2567 จำนวน 769,567,737 บาท 55 สตางค์ กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นจากปี 2566 จำนวน 36 กว่าล้านบาทนะคะ กำไรสุทธิที่เหลือสินำคืนสู่สมาชิกเพิ่นว่านะคะ ในรูปแบบของเงินปันผลในอัตราร้อยละ 6 และก็เฉลี่ยคืนแก่สมาชิกในอัตราร้อยละ 10 ทั้งนี้นอกจากการพัฒนาสหกรณ์และก็เฮ็ดให้สหกรณ์เจริญก้าวหน้าตามลำดับแล้วนะคะ ทางสหกรณ์เพิ่นยังคำนึงถึงความมั่นคงและก็สวัสดิการของสมาชิกเป็นสำคัญ โดยการจัดสวัสดิการต่างๆ ให้แก่สมาชิก ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างความมั่นคง บริหารโปร่งใส บริการด้วยน้ำใจ ก้าวไกลสู่สากล และที่ประชุมเพิ่นยังได้จัดสรรเงินกำไรสุทธิไว้เป็นทุนสาธารณประโยชน์ เป็นเงินสวัสดิการหรือว่าเงินสงเคราะห์สมาชิกอีกนำค่ะ
ค่ะ โดยนางสาวสายทอง ประดับศรี สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นบอกว่าการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีจำกัด ในรอบปี 2567 ที่ผ่านมา ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลก็สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีประสิทธิผล มีการบริหารงานได้บรรลุเป้าหมายตามแผนงานได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือมีสมาชิกดี มีส่วนร่วม กรรมการก็ดี เฮ็ดงานแบบมีส่วนร่วม ฝ่ายจัดการก็ดี มีแผนการดำเนินงานที่ดี สอดรับกับความต้องการของสมาชิกได้อีกนำนั่นเองค่ะ